สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาเดินกินข้าวที่นี่
มาเด้อมาเด้อ
หลายอย่างแท้ทั้งแจ่วทั้งโอ้แจ่วคืออยู่ไกลอยู่นะ
แจ่วพริกดิบปลาแดกต่อนจ้ะแล้วก็อัน แกงบักอือใส่ปลาทูแล้วก็แกงส้มพี่น้องจ้ามาเด้อ พอน่ากินคือเก่าละ
ซีมึงอะ อ้อ ลิ้นยังรับรสชาติอยู่ว่าเป็นหยัง <laughs>
แมงวันเข้ามา ปิดบ่ทัน
ลิ้นยังรับรสชาติอยู่ ได้กินอยู่เด้
บักอือมันครับ
ได้กินผักอีตู่อยู่ แสดงว่าบ่เป็นโควิด อันตรายเลยพี่น้องเออเป็นตาย้านครับ
ระมัดระวังเด้อจ้ะ
ระบาดเริ่มหลายแล้ว เนี่ยผู้ไปขายของนี่แล้วทีนี้
ทำมาหากินได้เฮ็ดจั่งใด สุดท้ายเลยก็สิไปจั่งใดมาจั่งใด
เป็น อาการ มาปกติเพราะจะให้ในยิ่งเขาเจ้าว่าระบาดมาไกลเจ้าของนี่ เป็นปวดหัวไปถ่าเลย
หัวเป็นไง
<laughs> จักเป็นบ่เป็นเลย
นั่นคือโรคอันน่ะ เขาเอิ้นหยังวิตกกังวล ยายหนิงคือกัน
เพราะจะว่าไกลเขามานี่ เจ็บท้องปวดหัวไปถ่าแล้วไหม ย้านอะไร
ลูกโดดพี่น้องจ้ะ
ระมัดระวังเอา ใส่แมสล้างมืออยู่
อืม บินอยู่ในบ้านนี่เด้อ อย่าไปใส่
เป็นไปได้ ใส่ถุงมือยางคุณจะย้ำรับเงิน
รับเงินทอนเงินก็ล้างแอลกอฮอล์
<laughs> บ่ต้องย้านเปลียง จับเงินปั๊บฉีดปั๊บเออ
หอมผักอีตู่ผักขะแยงน่ะพี่น้อง ข้อยสิปรุงทิ่มแต่ ว่าสิถ่ายให้เบิ่ง บ่น่าดู ขนาดปิดประตูบ่ทันกินข้าวแล้วเสียหลายๆ แมงวันเด้อบัดนี้
เป็น10บินสวนสนามอยู่เนี่ย
มีซุหน้า บ่แม่นหน้าบักม่วง ก็มีคือเขา เขาได้มาแต่บ้าน งามค่ะ ต่างประเทศก็น่าคือกัน
แกง
เมื่อวานพี่น้องอยู่ทางเยอรมันเขาเจ้าโทรมา อยากมาบ้าน ยังมาบ่เลย รอแล้ว ว่าเขาเจ้าอนุมัติเนาะพี่น้อง ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละเพิ่นว่า เป็นหายอีเดีย บัดนี้ฮ้อน หน้าฮ้อนก็สิต่อด้วยหน้าฝนอีก จั่งใดประเทศไทยเฮาก็ได้
หน้าร้อนนี่ยังสิบ่ระบาดปานใดเดะ คันหน้าฝนมันสิอยู่ได้โดนทีนี้
ฝนเราไปต่อหนาวไปเนี่ย พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆซุคนล่ะ ระมัดระวัง
อืมน่าดอกบวบตัวนี้
ไม่ยอดบวบผักขะแยง
น่าดอกเอองามงาม
แมงลัก มื้ออื่นแกงหน่อไม้มื้ออื่นกัน มันสิมานึ่งใส่ปลา ก็สืบขี้มูกจิกๆแจ๊ดๆปานเด็กน้อยซะบัด
อืม คือหนังที่เขาสั่งในเพชรจะทั้งฮ้อนเนาะ
ทิชชู่คือมีอยู่ซั่นเด้
อืมนี่ล่ะมันก็คือจั่งแซ่บ
<laughs>
คันบ่สุดขี้มูกบ่แซ่บจ้ะ เดี๋ยวสิบ่เอาข้อเสียตัว
ก้มแขนเสียเศษ
อืม
แล้วก็
คุณเจ้ะ
ด้วยแขนเสีย ไปโรงเรียนเนี่ยแขนเสียจนเป็นกาบ สมัยเด็กน้อยวะ
อืม
แต่เฒ่ามาก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ ต้องเตรียมพร้อมเพิ่นว่า เตรียมผ้าเช็ดน้ำหมาก เช็ดขี้มูกน้ำลายโอ้ มีแนวดีเนาะเฒ่านี่ก็ได้
เนาะเป็นตาที่เดียวใช่
วัฏจักรของมนุษย์
อืม บักพริก
เกิดแก่เจ็บตาย วางฮอดเขาก็หลีกไปพุ่น
เอาพริกนี่แบบพริกมาจากอุบลบ่เนี่ย
นั่น
อืม พ่อนแซ่บ <laughs> สิหม้องใดก็สิคือกันซะนะ <laughs> พริกเนาะ
พริกแซ่บจ้ะ
เนี่ย มา สองหน่วยเด้อเนี่ย
ว้า เก่งจ้ะ
อืม
ปลาทูพี่น้อง
น้ำกวบๆเลย
เฮ็ดนากินแน่ ไปหันมันนี่แน่แต่ว่าก็ อยู่แบบ กักตัว <laughs> จะกออกไปขายของพี่น้องเลย พบปะสังสรรค์กันก็ยากเด้ ขายของก็ซื้อเราก็กลับบ้านไผบ้านมัน นั่งบ่ได้จ้ะ อันนี้บักอือดอง
อืมพริกตู้อยู่เนี่ย
มาจากบ้าน
ขอบคุณตู้
เป็นปลาอยู่กบเมืองสีเพิ่นวานไว้
อืมยังว่านจำพอหนา
เดี๋ยวสิพาเฮ็ดขนมจีนกิน แมงลักมากลับ มันแบบบ่เละไหมเนาะ
อืม
แซ่บแท้บักอือดองนี่มะ ได้มาหลายหน่วยเลยพี่น้องให้ย่าเนี่ยให้พ่อเนี่ย ยายเหนียงเอามาหน่วยเดียวแล้วก็ ไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่น
อ่ะ
ข้าวมาหลายนี่กินบ่เบิด
กินขี้มันงองเลยเผ็ดตัวที่เนี่ย
เผ็ดไข่รู้ยัง จับท้อง ตอนปลาแดกเห็นบ่
ไหน
ลูกไก่พวกตัว
อืม
มือเหงาๆนี่ก็คือลูกเคยไหมแล้วนะ เกี่ยวเขา เขาก็พอถอแม่เฒ่านั่งไกลๆยับเข้ามาแม่ฮะยับเข้ามาถึงอยู่ถึงอยู่
ซุมื้อบ่มีแล้ว นั่ง
มือหนึ่งเป็นกระกำต่อเฟียงไว้ก็
อืมยืดเองเนี่ย
ยื้อสิจำต่อเฟียงขาดปวดกับหัวซักไป
เมื่อไปตุ้ยไปใส่คนติไม่เฒ่าคนติ
<laughs> มันต้องมีอีก อีหลีเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเคยบอก
มีหลา
เนาะ
ถ้าบ่เคยซุมื้อนี้บ่มีการมานั่งไกลเด้อ สมัยใหม่แล้ว
เคยพญาสุรพลก็
ตั้งแต่
นอนเพนบ่ลุก
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอายซุมื้อ
เช้ามานึ่งข้าวใส่บาตร
โทษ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 เผ็ดอ่ะ
เฮ็ดกับข้าว นึ่งข้าวไว้ถ่าลูกเขยลูกสาวซื้อ
โทษโทษโอเคเผ็ด
ตามกบเมืองศรีไปบ้านเคยตื่นเช้าบ่
อืมตื่นเช้าเนาะ
เคยตื่นเช้าบ่
อยู่บ้านนี่ตื่น6 โมงเด้อ
ตื่นไปไสอะ
แต่ว่ามันหูเมียเนาะบัดอยู่นี่บ่อยากจะตื่นมาที่นี่
นอนต่อแต่มัน
อยู่นี่ตื่นสวยๆบัดอยู่บ้านนี่อยากตื่นสวยๆบัดตื่นแต่เช้าแต่เช้าหูเมียให้หยังบุญ เผ็ดเด้
น้ำมากินสิ
หาน้ำกินกัน
บางตอนปลาแดกพี่น้อง
อืม
ส่วนผลค่อยเย็น
แม่นบ่ ตู้เย็นสองฝาคนนี้พี่น้อง <laughs> สองประตูบ่แม่นครับมันสองเครื่องเด้นี่
ประตูเทิงกับประตูใต้
สองอัน ตู้เย็นน้อย เคลื่อนกันไป
ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้า ให้เกียรติติดตามรับชม อย่าเฝ้าหนีปลากันเด้อ เบิ่งกันไปให้กำลังแรงใจกันไปพี่น้องจ้า FC ใหม่ FC เก่า
อ่า โถโถ
กลับมาคือพี่น้องกัน ว่าเจาะสิน รักษาเนื้อรักษาตัว ดูแลเจ้าของ ไปหน้ามาหลัง ปิดจมูก ด้วยแมส แล้วก็ล้างมือดูๆ ขอบคุณพี่น้องต่างประเทศถามข่าวถามข่าวมา แล้วก็พี่น้องไกลเฮานี่เนาะพ้อกันที่ใหม่จ้าพี่น้องจ้าลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ